เฮ้ย เฮ้ยเอาอยู่นะเนี่ยแต่ว่า แรกนี่หว่า 2 วันเมื่อวาน หยุดท้ายๆมันก็ตกแล้วแหละ แอร์10ว่ะ โอ้เอาเรื่องแล้วเนี่ย อืม 1 บี อืม เออ คนดูมาแล้วว่ะเฮ้ยวันนี้คนดูมาไวอ่ะสวัสดีคนดูสวัสดีคนดู3คนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมครับ อะไรวะเนี่ย เฟซทำไมวะ daily ดีวะ ยังไม่เสร็จเลย daily ทำก่อน โอ้ยเมื่อกี้ที่ สวัสดีคนดู3คนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมครับ อืม ช่วยครู3คนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมครับลิงก์สวีปักหมดเลยนะครับเดี๋ยวทำโพลแบบ ลืม ทำโพลเลย มีเขียนแต่ว่าเดี๋ยว ยูนิค สวัสดีคุณดู3คนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมครับ ลิงก์สวีปักหมุดนะสามารถเข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับผม ทำไมอเดมันอยู่ใต้ เป็นบัฟทองที่อยู่ใต้ บัฟม่วง อะไรวะเนี่ยเฮ้ย มันเขียนบอกเยอะแล้วแต่ว่ามันไม่บอกเปอร์เซ็นต์นะ ปึ๊บ there can only be one นี่โคตรเท่ This unit give much more money นี่รู้กันอยู่ Divine Power ในพลังแห่งเทพเจ้า เป็นครู3คนนะครับ <coughs> Social Unit by the rule of the world of this world นี่ไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไร ที่ตรงตัวเลยวะไม่มีอะไรแปลกๆตลก เอ๊ะมา สวัสดีครับอาชีครับดีครับพี่ชายนั้นจริงๆอาชีอายุเยอะกว่าผม1 ปีนะ แต่อย่าเขียนอายุผมนะอย่าเขียนอายุในผมในนี้นะไปเข้าไปดูกันเองใน Discord นะครับผม จริงๆอาชีอายุเยอะกว่าผม1 ปีนะครับ <coughs> สวัสดีคุณดู3คนครับลิงก์เซิร์ฟวีประมูลนะสามารถเข้ามาเล่นกันได้นะครับ อยากรู้ว่าตัวนี้ตัวอะไรวะ เอาไปขายได้ไหมดูดิว่าอีโวยังไง ตัวอะไรวะ น่าจะไม่เอาไปขายอะเดี๋ยวเก็บไปทำ limit break โอ้แต่ตัวนี้มันเจ็บไม่อยากเอาไปทำ limit break เลย Demonic Chalice นี่มันเรื่องอะไรวะเดี๋ยวคุ้นๆว่ะ โอเค ดูไปว่าตัวอะไร ไม่ใช่ด่านนี้ไม่ใช่ด่านนี้ ไม่ใช่ด่านนี้ เดี๋ยวนะ เมอร์ลินเหรอหรือเปล่าใช่ปะ มันอยู่ด่านนี้ มันคือด่านของ มันชื่ออะไรนะ ด่านของ เรื่องเอชานอ7บาปปะใช่ปะ มันคือเมอร์ลินปะใช่ปะ ตัวอะไรวะ limited มันก็มีตัวน่าจะไม่ใช่เมอร์ลินนะเมอร์ลินเป็นตัว เขียนตัวนี้ตัวอะไรวะ มันได้มาจาก trade ผมไปหาซื้อตะปูมาได้นี้มาด้วย ตัวอะไรวะ ยีวัวเรื่อยๆนะประเด็น สวัสดีคนดู3คนนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะผมครับสามารถ เข้าลิงก์เซิร์ฟที่ปักหมุดไว้นะมาเล่นด้วยกันได้นะครับ ดูพักคนดูค้างอยู่ที่3คนนานแล้วยังไม่มีคนเข้ามาเลย แล้วนี่เฟอร์จัดเลยนะ อ๋อลงรถเดียวก็ได้แล้ว พี่ชายบิด โหมดแชทช้าหน่อย ปิดโหมดแชทช้าเอ้ยพี่ผมเคยเปิดด้วยเหรอวะเดี๋ยวนะ อ่า เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ เหมือนจะสแปมหรือไง ช้าช้าช้า3 วิเองนะ ผมให้หนึ่ง วิไปอ่ะ3 วิเองนะ แกละ1 วิเราก็น่าจะโอเคแล้ว3 วิมันก็เอ้ย3 วิมันก็แป๊บเดียวเองนะ จะพิมพ์รัวเลยค่ะ แต่ก็จริงแหละมันก็แบบมันก็ช้าอยู่นะ3 วิพอมานับจริงๆ เออแต่1 วิพอละ การสแปมไง เมื่อก่อนมีคนสแปมบ้าไปดู ก็เลยปิดไปเลย สวัสดีคนดู3 คนนะครับลิงก์เซิร์ฟวีบอกมูลสามารถเข้ามาเล่นกันได้นะครับผม หรือว่าไม่เห็นกันวะ ไม่รวมกัน อยากเล่นออวาแบบเกลียดเล่น <laughs> ขี้เกียจเล่นตัว damage ละตัว damage มันอัพนานอะ3 วิปลอมเมื่อกี้รอ10 วินะ <laughs> 3 วิปลอมอะ นับยังไง10 วิอะ <laughs> 3 2เนี่ย3 2 1เนี่ย <laughs> 3 2 1ไม่พอมีศูนย์ด้วย ถึงพิมพ์ได้10 วิพิมพ์ได้เลย ทำนานขนาดนั้นนะ ก็เดี๋ยวดู4 คนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมครับใครที่อยากเล่นด้วยนะลิงก์เซิร์ฟวีปักหมุดนะอันนี้ บ่ายโมงครึ่งนะยังต้องลงดันอยู่นะแต่รอคนอยู่นะ อาชีพเข้ามาเลยก็ได้นะตอนนี้ยังไม่มีใครมาเลยเดี๋ยว2 คนมันจะไหวเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันนะ เที่ย มาเลย สวัสดีคนดู5 คนนะมาคนดูเริ่มมาแล้วนะ ลิงก์เซิร์ฟวีปักหมุดนะเข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับผม ยังไม่มีคนกดไลค์เลยนะฝากกดไลค์ด้วยนะครับมีคนกดไลค์คนหนึ่งนะ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม แล้วคนดูกลับมาเหลือ4เหลือ3แล้วครับ คิวศาสตร์ถึง5ไปถึง5แล้วกลับมา5แล้วอะไรวะเนี่ยโอเคนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมครับใครที่ อาจารย์ด้วยนะครับลิงก์เซิร์ฟเวอร์หมดเลยนะครับผม ไม่ก็ได้นะอันนี้ลงดันก่อนนะครับถึงบ่าย 3เลยนะ1 ชั่วโมงครึ่งนะใช่ไหมไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ลงอีเวนต์ตอนบ่าย 3ถึงกี่โมงไม่รู้นะครับ สวัสดีครู3 คนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมครับ นิวเซิร์ฟวีปักหมดเลยนะครับผม เฮ้ย damage เท่าไหร่วะนะกิว มีโอตัวได้แล้วอ้าวได้แล้วเหรอนี่ผมต้องลงอีกไหมนะ <laughs> นี่ผมต้องลงอีกไหมนะ เอ้ยเราลงไหมเราลง stream แล้วขึ้นใหม่เป็นลงอีเวนต์อย่างเดียวแล้ว <laughs> จริงๆอันนี้จัดมาเพื่ออาชีพโดยเฉพาะเลยนะครับ ไปลง stream เดี๋ยวขึ้นใหม่วันนึง ไม่บอกก่อนว่าอีโวแล้วโอ้โหไม่เป็นไร เอ๊ะลงตีมแป๊บหนึ่งนะครับ ลงแป๊บเดี๋ยวขึ้นใหม่